มันสอนเราว่าถ้าคุณจะสร้างแบรนด์ระดับโลกคุณต้องอดทนทำงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อสู้อย่างยาวนาน ผมเป็นแฟนแมนยู แต่พอไปทำที่อังกฤษใช่ไหมเราก็ต้องไปเริ่มจากที่ลอนดอนนะลอนดอนในยุคที่ผมไปเนี่ยมูรินโญ่ยังอยู่นั้นเชลซีดัง
อ๋อ เชลเชลซี
ผมว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เชลซี ตอนที่เราจะไปที่ที่ยุโรปไปอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะไปยังไง ต้องยอมรับว่าคาราบาวมันประสบความสำเร็จในเมืองไทยอาศัยพี่แอดหรือว่า
อา ครับ
มากับ music marketing หรืออะไรต่างๆ จะเรียกอะไรก็ได้ แต่ว่ามากับพี่แอดนี่แหละ แต่พอไปต่างประเทศนะมันคนไม่รู้จักพี่แอดดังนั้นเราก็ต้องค่อยไปดูนะพอไปยุโรปเราก็เลือกที่จะไปอังกฤษก่อน
ครับ
เพราะว่าตลาดเครื่องดื่มชูกำลังใหญ่ที่สุดถ้าถ้านับประเทศ by ประเทศแล้วที่อังกฤษใหญ่ที่สุดงั้นพอเราไปอังกฤษเนี่ยก็คิดว่าแล้วเราจะทำอะไรก็มันก็ในเชิงของ Marketing มันมีสองอันน่ะไม่เป็น Music Marketing ก็เป็น Sport Marketing พอเราเลือกที่จะเป็นสปอร์ตก็ต้องเลือกฟุตบอลนะเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาของโลก
อา
คือผมเป็นแฟนแมนยู แต่พอไปทำทำที่อังกฤษใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เราก็ต้องไปเริ่มจากที่ลอนดอน
ครับ
นะลอนดอนในยุคที่ผมไปเนี่ยมูรินโญ่ยังอยู่นั้นเชลซีดัง
เชลเชลซี
ผมว่าเป็นสปอนเซอร์ให้เชลซี แต่พอไปทำปีสองปีเราไปสำรวจตลาดเนี่ย คนในลอนดอนที่ไปไปอะไรในแถบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่แถบเชลซี
ครับ
มันเริ่มบอกว่าไม่เครื่องดื่มตัวนี้เป็นเครื่องดื่มของเชลซี
ชเครื่องดื่มเชลซี
นะแฟนอาร์เซนอลไม่กิน แฟนไอ
<laughs> แฟนสเปอร์ไม่ได้
สเปอร์ไม่กิน หรือแฟนเวสต์แฮมไม่กิน
ครับ
เรารู้สึกเอออันนี้มาไม่ถูก
อา
ไม่ถูกเพราะว่าเราเราเป็นแบรนด์ที่กำเนิดใหม่พอเวลามันมามันผูกกับเชลซีมา ไม่เหมือนมันไม่เหมือนซัมซุงที่มันเป็นแบรนด์ worldwide มาก่อนก็รู้สึกว่าเราคือ
อืม คนละพวก
สินค้าคนละขั้วกับเขาแล้วก็เริ่มหาหนทางอื่น
อืม
แล้วก็เลือกที่จะพอดีจังหวะที่เราได้ได้ลีกคัพมาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคาราบาวคัพ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราก็ค่อยๆ สรุปว่าสุดท้ายเราต้องเลือกไอ้ sport marketing สักอันหนึ่งแล้วก็คิดว่าอย่างนั้นเราไปถ้าเราได้ได้ถ้วยคาราบาวคัพมันก็จะทำให้คน
รับรู้มากขึ้น
ได้รับรู้ได้มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะไปในระดับที่ worldwide ถ้าพูดจริงก็ต้องถือว่ายังไม่ได้ดีอย่างที่เราพึงพอใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าเมื่อเราไปสนับสนุนถ้วยคาราบาวคัพเนี่ยมันเหมือนกับคำนี้จริงๆคนคนตั้งให้ผมก็คือพี่ตุ้ม
ครับ
นะฮะ
หนุ่มเมืองจันทร์
หนุ่มเมืองจันทร์บอกว่าเนี่ยเหมือนพี่ไปได้นามบัตรใบหนึ่งซึ่งใบนี้มันแพงหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ อืม
เวลายื่นไปไว้นี่ผมเป็นไอ้คาราบาว
<chuckles> อา
ใช่ไหมนี่ก็คือสปอนเซอร์คาราบาวคัพ
อืม
อันนี้เป็นนามบัตรที่สำคัญเวลาที่เราไปที่ไหนก็ตามคนรู้จักอันนี้เป็นนามบัตรที่ทำให้เราสามารถที่จะบุกเบิกตลาดไปอย่างกว้างขวาง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามพอ เราคิดถึงเรื่องการที่เราจะสร้างแบรนด์ให้เป็นระดับ world class ระดับที่จะคนที่จะรับรู้ไปทั่วเนี่ยสมัยที่เรายังไม่ทำเราก็มองทุกอย่างง่ายเราถึงทำพอมองยากเราไม่ทำ
ครับ ครับ
ใช่ไหม นี่พอทำมองไปง่ายวันหนึ่งโลกของความเป็นจริงก็รู้ว่าถ้าคุณจะสร้างแบรนด์ให้เป็นระดับโลก มันไม่ใช่ชั่วข้ามคืนและไม่ใช่ชั่วสามปีห้าปี
ครับ
เราเป็นสปอนเซอร์คาราบาวคัพมาเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีปีนี้
แต่เราก็ต้องยอมรับว่าประมาณสักสามปีหลังเนี่ย มันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
สื่อทุกสื่อไม่พูดเรื่องลีกคัพหรือ อี เอฟ แอล คัพ
ครับ
เรียกคาราบาวคัพหมดทั่วโลก มันสอนเราว่าถ้าคุณจะสร้างแบรนด์ระดับโลกคุณต้องอดทน ทำงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อสู้อย่างยาวนาน อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่ต้องรับรู้กับมันว่าการที่คุณจะสร้างแบรนด์ให้เป็นระดับโลกคุณต้องใช้เวลาแล้วตลอดระยะเวลาก็ต้องอดทน แล้วก็ค่อยๆกำกับ ทิศทางที่เราจะไปแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องยึดกลุ่มเป้าหมายเอาไว้